สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมปี หกเจ็ด นะครับ นี่ก็เช้าวันจันทร์นะครับเนาะ ฝนตกชุ่มฉ่ำเลยนะครับเนาะ ตกแต่เช้าเลย ตกกับเมื่อคืนหรือเปล่าไม่รู้ครับเนาะ ฝนตก ก็ขับรถขับราด้วยความระมัดระวังนะครับ ฝนตกถนนลื่นนะครับเนาะ ก็วันนี้วันจันทร์วันนี้ก็จะลงแนวทางของฮานอย เอฟ ซี ที่เป็นคอฮานอยนะครับ ก็มีเวลาก็ต่อด้วยที่ลาวพัฒนาเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็ลงในช่องชุมชนให้เหมือนเดิม ก็ ใครกดติดตามไว้ ใครชอบแนวทางก็เห็นแน่นอนนะครับ เห็นแน่นอน <coughs> ตอนเช้าก็ ช่วงเช้าก็เอาหาแนวทางฮานอยไปก่อนนะครับ ส่วนแนวทางรัฐบาลไทยบอกสลับลงไปแล้วนะครับเนาะถ้าใคร สนใจก็เข้าไปดูครับเนาะว่ามีตัวชอบไหม ถ้าชอบก็ค่อยจัดนะครับเนาะถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปก็ชมความบันเทิงเหมือนเดิม ของรัฐบาลไทยนะครับ <coughs> ส่วนชุดสามตัวรัฐบาลไทยบอกนะครับ ก็มีเวลาจะลงให้ช่วงเย็นๆนะครับเนาะถ้ามีเวลา มีเวลาก็เป็นวันพรุ่งนี้นะครับ รัฐบาลไทยชุดสามตัวนะครับเนาะ เจ้าบ่าวสารคามตอนนี้ตามหาจุดซื้อ ลอตเตอรี่ เอ็น สาม หาไม่เจอครับเนาะว่าอยู่ที่ไหน <laughs> อยากซื้อ เอ็น สาม มากเลย หาไม่มีนะหาไม่เจอสมุทรปราการ ใครเจอก็คอมเมนต์บอกด้วยครับเนาะใครอยู่ถ้ามี เอฟ ซี อยู่สมุทรปราการนะครับ ว่าจุดซื้ออยู่ที่ไหนนะครับเนาะฉลาก เอ็น สาม อยากไปเสี่ยงโชคมั่งเลย ก็ หายากครับเนาะหายาก มันเขาเพิ่งเริ่มนะครับเนาะเขาเพิ่งเริ่มหายังไม่ค่อยเจอ ก็มาที่ฮานอยเรานะครับฮานอยเรา ก่อนอื่นดูผลเมื่อ วานก่อนครับเนาะเมื่อวานบอทำลงในช่องชุมชนให้ เอฟ ซี เมื่อวานไม่มีเวลาจริงครับเนาะเมื่อวานวันหยุดก็จริงวันศุกร์ทำธุระไปโน่นไปนี่เข้ากรุงเทพไปทำธุระนะครับเนาะ ไม่มีเวลาเลย พอจะว่างทีก็สายนะครับเนาะสายแบบ พอสมควรครับเนาะ ก็เลยไม่อัดก็เลยไม่ได้อัดคลิปนะครับเนาะก็เลยลงช่องชุมชนให้แทน เพราะว่าไม่มีเวลาจริงมีเวลาก็ช่วงเย็นก็เลยลงรัฐบาลไทยของตัวเองไปเลย ก็ใครกดติดตามไว้ก็เห็นแน่นอนนะครับเนาะใครชอบแนวทางก็กดติดตามไว้นะครับ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะก็ข้ามไป ผลเมื่อวานนะครับ ฮานอยรอบห้าโมงสองตัวล่างหกห้า สามตัวก็หกเจ็ดเจ็ดเปิดหัวมาพี่เขาก็เบิ้ลเลยนะครับ สะดุ้งเลยเจอรับน้องรอบแรกไป หกห้ากับหกเจ็ดเจ็ด หกห้าเราไม่มีนะครับ หกไม่มีสักตัวเลยนะครับเนาะ หกเจ็ดเจ็ดก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับห่างไกลความเจริญมากเจ็ดก็ไม่มีถ้าเบิ้ลก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับหลักไหนก็แล้วแต่ เพราะเลขเราไม่มีไม่มีเลขเบิ้ลครับในช่องเรา <coughs> ตามต่อมาที่รอบหกโมงนะครับ รอบหกโมงสองตัวล่างสี่ศูนย์ สามตัวบนก็เจ็ดห้าหนึ่ง สี่ศูนย์กับเจ็ดห้าหนึ่ง สี่ศูนย์ไม่มีนะครับเสียดายมาก ของเราเป็นสี่หนึ่ง พี่เขา เราเกินไปแต้มหนึ่งนะครับเนาะเสียดายบ่อยมากนะครับเนาะตัวนี้เป็นอย่างนี้ สี่ศูนย์ของเราออกของเราให้สี่หนึ่งพี่เขาออกสี่ศูนย์ไหม เราเกินพี่เขาไปแต้มหนึ่งนะครับ สามตัวก็เจ็ดห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งก็ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับเราได้เป็นตัวกลับ รอบหกโมงนะครับเนาะ ได้ไปเด้งหนึ่ง เฉียดไปนะครับเนาะเฉียดไปไม่งั้นเราเต็มเต็มนะครับเนาะ สี่ศูนย์เป็นสี่หนึ่ง ก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับรอบทุ่มหนึ่ง สองตัวล่างก็สามห้านะครับ สามตัวก็สามหนึ่งสามเลขหามนะครับเนาะ ไม่เบิ้ลก็หามนะครับเนาะ อยู่ประมาณนี้ สองตัวล่างสามห้าสามตัวบนก็สามหนึ่งสาม สามห้าแล้วก็ได้ไปเด้งหนึ่งตรงๆครับเนาะ สองตัวล่าง สามหนึ่งสามแล้วก็ได้ไปอีกเด้งหนึ่งครับเนาะเต็มตรงๆนะครับเป็นตัวเน้นเลยนะครับเนาะ เป็นตัวเน้นเลย สามหนึ่งสามและหนึ่งสามเต็มเต็มตัวเน้นได้ไปสามเด้งครับเนาะเสียดายนะว่าหลักร้อย เขาเป็นสามหนึ่งสามถ้าสองหนึ่งสามเราเต็มเต็มครับเนาะ พี่เขาเกินไปแต้มหนึ่งพี่เขาหามนะครับ ถ้าพี่เขาไม่หามแบบ มีลุ้นนะครับเนาะมีลุ้น ก็ได้แค่ชุดสองตัวแล้วก็ได้สามเด้ง รอบ ทุ่มหนึ่งรอบ วี ไอ พี นะครับเนาะที่หลายคนเรียกกัน ได้บนได้ล่างครับเนาะตัวนี้เลย ก็ได้ไปสองรอบนะครับเนาะใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเมื่อวานใครไม่ตามก็ไม่เป็นไรครับเนาะก็ชมความบันเทิงเหมือนเดิม วันนี้ก็ ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับใครสะดวกจดสะดวกแคปก็เราแคปเหมือนเดิมนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ บ่าวสารคามก็ย้ำนะครับว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ที่ลงให้ทุกวันทุกครั้งทุกคลิปนะครับเป็นเพียงแค่แนวทาง ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเหมือนเดิมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ไม่มีใครสามารถถูกให้แนวทางถูกทุกวันครับเป็นไปไม่ได้ครับเนาะถูกผิดก็เข้ากันไป เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับ ก็วันนี้ก็เด่นสองเด่นหนึ่งนะครับ เด่นสองเด่นหนึ่ง จับคู่หนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งเก้าสองหนึ่ง สองห้าสองเก้า เก้าสี่เก้าห้า ทวนอีกครั้งนะครับ วันนี้เด่นสองเด่นหนึ่งจับคู่หนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งเก้าสองหนึ่ง สองห้าสองเก้า เก้าสี่เก้าห้านะครับ แปดคู่นะครับเนาะก็ให้เน้นไปที่สองเก้าสองหนึ่งแล้วก็หนึ่งเก้านะครับ สองเก้าสองหนึ่งหนึ่งเก้าเน้นให้สามคู่นะครับเนาะ เมื่อวานเน้นหนึ่งสามไปเต็มเต็มนะครับเนาะเต็มเต็มเลย ถ้าเป็นรัฐบาลไทยไม่มีใครกล้าซื้อนะครับหนึ่งสามออกยากครับเนาะหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ จะใช้ไม่ได้กับฮานอยกับ ลาวพัฒนานะครับใช้ไม่ได้ ฮานอยกับลาวออกจะพึดตะพือครับเนาะออก ออกได้ทุกตัวครับเนาะ ฮานอยกับลาวถ้ารัฐบาลไทยไม่มีใครซื้อแน่นอนครับเนาะน้อยมากนะครับเนาะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีเลยมีน้อยมาก ถ้าหนึ่งสามกับหนึ่งศูนย์นะครับ เมื่อวานก็ฟุกไปแต่วันนี้เน้นสองหนึ่งนะครับเนาะเน้นสองหนึ่งสองเก้าหนึ่งเก้านะครับวันนี้ชุด เน้นมีสามคู่นี้ ชอบที่สุดนะครับ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับมีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิมวันนี้ก็มีห้าสองเก้า ห้าสองหนึ่ง ห้าหนึ่งเก้า ห้าเก้าสี่นะครับสี่ชุด สี่ชุดนี้ให้เน้นไปที่ห้าสองเก้า ห้าสองหนึ่ง แล้วก็ห้าหนึ่งเก้านะครับ เน้นในสามชุด <coughs> ชุดเดียวกันนะครับชุดสองตัวกับชุดสามตัวชุดเน้นอันเดียวกัน แค่หลักร้อยมาวางข้างหน้านะครับเนาะถ้าใครเป็น เอฟ ซี มานานๆน่าจะรู้นะครับเนาะ ถ้าใครฟังถ้าใครไม่ข้ามนะครับก็ประมาณนี้ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางของฮานอย ของวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมปีหกเจ็ดนะครับ มีเวลาก็ต่อด้วยที่ ลาวพัฒนาให้นะครับเนาะถ้ามีเวลา ตอนเช้าๆก็ฮานอยไปก่อนนะครับประมาณนี้ แล้วก็ฝากไว้แค่นี้ว่าทุกคนเฮงรวยเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ